بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ความลึกซึ้งในละหมาด ในพูดง่ายๆว่า อิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ยการที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ ซึ่งเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เป็นประเด็นที่มีความสำคัญ และโดยเฉพาะ ในละหมาดนี่แหละ ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะและเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเลยว่าคนที่อิฟติกอรอิลัลลอฮ์ เราต้องอาศัยอัลลอฮ์เนี่ยแสดงออกถึงความต่ำต้อยความด้อยค่าและแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย สิ่งนี้จะสร้างความลึกซึ้งนะสร้างความซาบซึ้ง ระหว่างบ่าวกับอัลลอฮ์เนี่ย ในละหมาดเนี่ยมีผลมากเลย จะพูดได้ง่ายว่าเราเราเนี่ยจะละหมาดอย่างไรให้มีความลึกซึ้งละหมาดอย่างไรเนี่ยให้ได้อินกับการละหมาดเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน วัลมุตะอัมมิลุ ฟีญะมีอิอันวาอิลอิบาดะฮ์อัลกัลบียะฮ์ วัลอามัลียะฮ์ ผู้ที่มีความใคร่ครวญ การสังเกต ในอิบาดะห์ต่างๆทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอิบาดะห์กัลบียะห์ อิบาดะห์ทางใจ เช่นความอิคลาสความยะเกณความหวังเนี่ยทางเป็นอิบาดะห์ทางใจ วัลอามัลียะห์แล้วก็อิบาดะห์ ที่เป็นการปฏิบัติเป็นรูปธรรมเช่นการละหมาด ยะรอเขาก็จะพบว่าอันลิฟติกอร ฟีฮาอิลัลลอฮ์ ว่าการที่มีความรู้สึกว่าต้องอาศัยอัลลอฮ์ ในอิบาดะห์นั้นๆเช่นในละหมาด เช่นในการตะวักกัล พบว่าอย่างไรล่ะเฮีย อัสซิฟะตุอันจามิอะฮ์ละฮา ที่เป็นลักษณะที่รวบรวมถึงความดีในอิบาดะห์นั้นๆในภาพรวมเนี่ย อิบาดะห์ใดๆก็ตามการทำความดีใดๆก็ตามให้มีความรู้สึกว่าเรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์ ความรู้สึกว่าเรานั้นต่ำต้อยซุล ทำให้เกิดตะวาดุความนอบน้อมถ่อมตน ฟะบิกอดริอิฟติกอริอับดิฟีฮาอิลัลลอฮ์ นั่นด้วยกับปริมาณหรือจำนวน การที่บ่าวคนหนึ่งแสดงออกถึงแสดงออกถึง การต้องอาศัยอัลลอฮ์ ในอิบาดะห์ชิ้นนั้นๆโยกูนุอาซารุฮาฟีกอลบิฮิ ผล ผลของอิบาดะห์นั้นๆในหัวใจของเขาก็เพิ่มขึ้น หมายความว่าอย่างไรล่ะหมายความว่าทุกครั้งที่เราได้ละหมาด และเราได้แสดงออกถึง อิฟติกอรอัลลอฮ์เรามีความรู้สึกว่าเรานั้นต่ำต้อยอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่เราต้องอาศัยอัลลอฮ์ ยิ่งความรู้สึกนี้อยู่ในหัวใจของเราจำนวนมากเท่าไหร่ ผลของอิบาดะห์ คะแนนของอิบาดะห์ ชิ้นนั้นๆในหัวใจของเรานั้นก็จะเพิ่มขึ้น วะนัฟอุฮาละฮูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ แล้วก็ไอยะกูนุนัฟอุฮา ผลของอิบาดะห์นั้นๆก็จะเกิดขึ้นกับเขาทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ พูดง่ายๆว่า ตัวแปรที่อยู่ลึกที่มีความสำคัญในการที่เรานั้นจะได้รับความดีหรือประโยชน์ คุณค่าในอิบาดะห์ชิ้นนั้นๆเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับการที่เรามีความรู้สึกว่าเราอิฟติกอรอิลัลลอฮ์จำนวนเท่าไหร่ ในขณะที่เราได้ละหมาด สมาธิ เนี่ยที่เราจดจ่ออยู่การละหมาด นั่นสิ่งที่จะทำให้เกิดสมาธิ ความลึกซึ้งความอินกับการละหมาดซึ่งหนึ่งในนั้นคืออิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ย การที่เรามีความรู้สึกว่าเราต้องอาศัยอัลลอฮ์เนี่ยมากเท่าไหร่มันยิ่งทำให้คุณคุณภาพของอิบาดะห์ชิ้นนั้นๆมีความยิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และสุดท้ายเลยอิบาดะห์ที่มีคุณภาพมันส่งผลให้ความดีประโยชน์เกิดขึ้นกับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ละหมาด คนที่ได้ละหมาดคะแนนเต็ม แน่นอนคุณค่าเกิดขึ้นกับเขา การทำซอดาเกาะห์การทำถือศีลอดการทำฮัจญ์ ทำอุมเราะห์ เมื่อความซาบซึ้งเกิดขึ้นกับเขาเนี่ย มากเท่าไหร่เนี่ย ผลบุญคุณค่าก็จะเกิดขึ้นกับเขามากนะอ่านั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญเลย วะฮัสบุกะมันพอเพียงกับท่านแล้ว อันตะตะอัมมะละฟิศศอละห์ การที่ท่านนั้นสังเกต แล้วก็พิจารณาในการละหมาด อะซะมัล อะซอมิอัรกานิลอามัลียะห์ซึ่งการละหมาดเนี่ยเป็นรุกล รุกล เป็นรุกล เป็นฟัรดูที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้หรือเป็นอิบาดะห์ ภายนอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็คือเป็นรุกลอิสลามข้อที่สองรุกลข้อแรกคืออัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ เนื้อหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจกับศรัทธา แต่รุกลข้อที่สองเนี่ยการละหมาดนั้น นั้นท่านลองพิจารณาดูนะ สังเกตดูในการละหมาดเนี่ย สังเกตอย่างไรล่ะฟะลอับดุลมุมินบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่มี อีหม่านมีศรัทธาเนี่ย ยากิฟุบัยนะยาดายิร็อบบิฮิฟีสกีนะตินเขายืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ ฟีสกีนะห์ด้วยความสงบ เราจะเริ่มละหมาดมาพอเรา เราได้เปิดสวิตช์ตัวเราเนี่ยให้อิฟติกอรแสดงออกถึงอิฟติกอรกับอัลลอฮ์เนี่ยต้องอาศัยอัลลอฮ์ ชีวิตเราขาดอัลลอฮ์ไม่ได้เราต้องภักดีกับอัลลอฮ์ ยืนอยู่หน้าต่ออัลลอฮ์ด้วยความสงบ <coughs> ขอเชียอันในสภาพที่มีความ เกรงกลัวอัลลอฮ์ มุตะซัลลิลันในสภาพที่มีความรู้สึกว่าเขานั้นต่ำต้อยนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คอฟิดอนเราะซะฮู สภาพที่ คอของเขาก็นอบน้อมกับอัลลอฮ์คือ คอของเขานั้นไม่ยกขึ้นไปบนฟ้านะแต่สภาพที่มองมาที่ ที่ทุสยูด คือไม่กล้านะที่จะไป เงยหน้าเหมือนที่เรา ต่อหน้ากษัตริย์เราไม่กล้าที่จะเงยหน้าไปมอง หน้าของกษัตริย์ พระเจ้าของเราอัลลอฮ์เนี่ยยิ่งกว่านั้นเรามีความรู้สึกว่าเราเราไม่กล้านั่นคือเรามีความเกรงกลัวแบบนั้นเลย ยันซุรุอิลาเมาฎิอิสุญูดิฮิ เขามองไปในที่ที่เขาจะสุญูด นั่นสภาพเขากำลังจะบอกกับเรานะว่าใครที่มีลักษณะแบบนี้อันนี้กำลังสอนกับเราว่าเวลาละหมาดเนี่ยให้มีความรู้สึกแบบนี้นะ ให้จิตใจที่มีความสงบมีความรู้สึกจินตนาการว่าเราอยู่นั่นอยู่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ ใจเราจะมีความสงบ คอเชอันเนี่ยเกรงกลัวอัลลอฮ์มุตะซัลลิลันแสดงออกถึงความต่ำต้อยนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในขณะที่กล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรเนี่ยมือยกขึ้นเนี่ยให้ ให้เราได้มีความรู้สึกว่าดุนยาทั้งหมดเลยเนี่ยให้มันร่วงลงมาทั้งหมดเลย เพราะอัลลอฮุอักบัรเนี่ย เหมือนกับการที่เรานั้นถอดปลั๊กดุนยาเนี่ยออกทั้งหมดเลย แล้วก็เสียบปลั๊กในอาคิเราะห์ไปเนี่ยนั่นแหละทำได้แบบนั้นแล้วจะเป็นการยกระดับคุณภาพของการละหมาดของเรานะ ยัฟตะตะยัฟตะตะฮูฮาบิตตักบีรเขาเริ่มละหมาดด้วยการกล่าวอัลลอฮุอักบัร ที่กล่าวว่าพออัลลอฮุอักบัรจินตนาการเลยว่าให้มัน ดุนยาเนี่ยให้มันร่วงมาทั้งหมดเลยยกมือขึ้นเนี่ยที่กำดุนยาไว้กำเรื่องงานกำเรื่องคนกำปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่กำอยู่เนี่ยที่มันอยู่เนี่ยมันร่วงมาทั้งหมดเลย เหมือนว่าถอดปลั๊กไปเลย ว่าฟีซาลิกะการกระทำดังกล่าวเนี่ย ดีแล้วแหละตนอย่างนี้แหละตนเป็นหลักฐานอันสูงส่งอันยิ่งใหญ่อาลาตะซีมิลลาซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮดะ ว่าเรานั้นให้ความสำคัญกับอัลลอฮ์ให้ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น วะตะรอกะมาซิวาฮุและเขาได้ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ที่นอกจากอัลลอฮ์ ดุนยาทั้งหมดทิ้ง มินัลอะฮวาลจากสภาพของเขาในขณะนี้รู้สึกอย่างไร จะกุ้มจะอะไรยังไง วันดียาร์ ในเรื่องของ บ้าน ครอบครัว การใช้ชีวิตของเขา วัลมานาซิบตำแหน่งอะไรต่างๆทั้งหมดเลยนั้น ทิ้งทั้งหมดเลยในขณะนั้น อ่ะนั้น ให้เรามีความรู้สึกแบบนี้การอิฟติกอรอิลัลลอฮ์อาศัยอัลลอฮ์โดยผ่านการละหมาดของเราซึ่งเราละหมาดอยู่ตลอดเวลา แต่ละหมาดของเราบางครั้งเป็นเป็นละหมาดที่ได้เพียงแค่ร่างของการละหมาด ความลึกซึ้งความอินความอิ่มเอิบการละหมาดแล้วไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่เลย เขาเพราะเราขาดปัจจัยในข้อนี้นะ นั้นพอตักบีรอัลลอฮุอักบัรให้ทิ้ง สิ่งที่เรากำไว้ในดุนยาสิ่งที่กำไว้ทั้งหมดเรื่องราวต่างๆทิ้งไป เหมือนที่ใช้คำว่าถอดปลั๊กดุนยาเลยแหละ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กที่เป็นในเรื่องของอาคิเราะห์เริ่มเรื่องอาคิเราะห์ วะอัรฟะอุมะกอมาติซุลลิวะลิฟติกอร ตำแหน่งที่สูงส่งที่สุด อัลซุลละ วะอัรฟะอุมะกอมาติอัลซุลลิ ตำแหน่งที่แสดงออกถึงความต่ำต้อยที่สุด วะลิฟติกอรตำแหน่งที่มึงบอกว่าเรามีความรู้สึกว่าเรานั้น ต้องอาศัยอัลลอฮ์มากที่สุดตรงไหนเขาจะบอกแล้ว ไอ้ ไอยุตะติอุลอับดุเราะซะฮูบิรุกัวการที่บ่าวคนนั้น ได้ก้มศีรษะของเขาด้วยกับการรุกัวนั่นแหละแสดงออกถึงความต่ำเห็นไหม หัวเราศีรษะเราที่สูงเนี่ยเราขณะที่เรารุกัวเนี่ย ขณะนั้นบ่งบอกว่าเรานั้น ต้องอาศัยอัลลอฮ์นอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮ์เป็นเป็นลักษณะเป็นท่วงท่าการเคารพอัลลอฮ์ที่ยิ่งใหญ่ และเช่นเดียวกันวะยุอัฟฟิรุยับฮะตะฮูบิตตรอบ เขาได้ให้นำเขาได้ เขาได้ทำให้ศีรษะทำให้หน้าผากของเขานั้น ได้ปนเปื้อนได้สัมผัส กับฝุ่น ในขณะที่สุญูดเนี่ย มุสตายีรอน โดยขอความคุ้มครองกับอัลลอฮ์ มูนีบันอิลัย และกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น ท่วงท่าที่แสดงออกถึงความต่ำต้อยของบ่าวที่มีกับอัลลอฮ์ ไล่มาตั้งแต่ในขณะที่รุกัวและในขณะที่สุญูด วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เองการรุกูอุมาการะตะซีมิลลาฮิตะอาลา รุกัวเนี่ย มันเป็นที่ที่แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น ขณะที่หลังเราได้รุกัวกับอัลลอฮ์เนี่ยให้ใจเราได้รุกัวกับอัลลอฮ์ด้วยเนี่ย วะกานะสุญูดุมะกานะสุอาลและที่ท่วงท่าการสุญูดเนี่ย เป็นที่ที่เราจะวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่านั้นหลักที่เราเติมเสริมนะความรู้สึกภายในการที่เราได้อินกับการละหมาด มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเลยสมาธิ คำว่าคุชัวคำว่าตะวับบุ นอบน้อมถ่อมตนคำว่าอิฟติกอรอิลัลลอฮ์ ต้องอาศัยอัลลอฮ์คำที่บอกว่าอัลซุล คำว่าสกีนะ ทั้งหมดเลยนะเป็นคำที่อยู่ในหมวดเดียวกันนะคำที่หล่อหลอมรวมรวมกันคำที่มีความหมายสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะ ซึ่งรวมๆแล้วนั้นมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้สัมผัส กับความลึกซึ้งของการละหมาดนะในภาษาที่เราคุ้นๆกันได้คือความอินในการละหมาดเนี่ย ดื่มด่ำการละหมาดนี่นั่นนั่นแหละคือเรื่องที่เราเรียนกันในในในคำนี้ซึ่งมันก็คือคำว่าอิฟติกอรอิลัลลอฮ์นั่นแหละ กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟะอัมมะรุกัวะ อันหนึ่งการที่รุกัวเนี่ย ฟะอัลซะมูฟีฮิอัรร็อบะอัซซะวะญัลละมันเป็นช่วงที่ พวกเขานั้นได้แสดงออกถึงความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาได้เคารพกับอัลลอฮ์เขาได้บอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยิ่งใหญ่ ศีรษะของเขา หลังของเขาที่ตรงเนี่ยแต่ในขณะที่รุกัวเนี่ย จะ เรียบแสดงออกถึงลักษณะ ที่นอบน้อมถ่อมตนสุญูดเคารพ รุกัวเคารพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัมมัสสุญูดส่วนในขณะที่สุญูดเนี่ย ฟัจตะฮิดูฟิดดุอาท่านทั้งหลายนั้นจง จงขมักเขม้น จงทุ่มเทในการขอดุอา นั้นในขณะที่ดุอาหนึ่งในดุอาที่มุสตัญับคือดุอาในขณะที่สุญูด เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าลักษณะนั้นท่วงท่านั้นเป็นท่วงท่าที่เบาแสดงออกถึงความ ต่ำต้อยใกล้ชิดอัลลอฮ์ มากที่สุด เป็นช่วงลักษณะที่เรานั้น ได้เคารพอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากที่สุดหน้าผากของเราอยู่ที่อยู่ที่สูงส่วนที่สูงที่สุดแต่ในขณะนั้นเรานำหน้าผากของเรานั้นวางอยู่กับพื้น เพื่อเรายอมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟากอมินะ ไอยุสตายาบุลากุมอ่ะตอนนี้ขีดเส้นใต้ก่อนนะนี้ไม่มั่นใจนะว่า คำอันนี้ จะเป็นคำที่ เขาพิมพ์มายังไงหรือเปล่า ขึ้นไป วะลิฮาซาด้วยเหตุนี้เอง กานะมินดุอาอินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิรุกัวหนึ่งในดุอาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอในขณะที่รุกัวอันนี้ขอได้นะ อัลลอฮุมมะละกะรอกะตุอัลลอฮ์ เฉพาะท่านเท่านั้นที่ข้าพระองค์นั้นรุกัวกับอัลลอฮ์ วะบิกะอามันตุและเฉพาะท่านเท่านั้นที่ข้าพระองค์นั้นศรัทธามั่นกับพระองค์ วะละกะอัสลัมตุ และเฉพาะท่านเท่านั้นที่ข้าพระองค์นั้นยอมจำนนกับพระองค์อัลลอฮ์ คอชิอะละกะซัมอี หูของฉันการได้ยินของฉันได้นอบน้อมถ่อมตนกับพระองค์ วะบาซอรีสายตาของฉันได้นอบน้อมกับอัลลอฮ์ ว่ามุขคี <coughs> สติปัญญาปัญญาของฉัน มันสมองของฉันได้นอบน้อมถ่อมตนกับพระองค์ ว่าอิซมีกระดูกของฉัน ว่าอาซอบี และอวัยวะของฉันทั้งหมดนั้นได้สุญูดได้น้อมน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวฮาฟิซอิบนุรอญับปราชญ์ท่านหนึ่งมีนามว่าท่านอิบนุรอญับได้กล่าวว่า อิชาเราะตุนอิลาอันนะคูชูอาฮูฟีรุกูอิฮิกัดฮะซัน ลิญะมีอิยะวาริฮิ บอกว่ายังไงล่ะ สิ่งนี้ทุกท่องท่านี้นั้นอิชาเราะตัน เป็นการบ่งบอกมีนัยยะว่าแท้จริงแล้วคูชัวความนอบน้อมถ่อมตนของเขาในขณะที่สุญูดเนี่ย เกิดขึ้นในอวัยวะทั้งหมดเลย ขณะนบีกล่าวแล้ว ในดูอาที่เรากล่าวเนี่ย นะ ตาของฉันหูของฉันสมองของฉันกระดูกของฉัน อวัยวะทั้งหมดของฉันนั้นได้สุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว่ามินอะอซอมิฮาอัลกอลบุ และอวัยวะที่สำคัญที่สุดคือหัวใจอันนี้สำคัญมากเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรูกัว ไม่ว่าจะเป็นสุญูด พยายามดึงสติเรามาว่าใจเรานั้นได้สุญูดได้รูกัวเออไม่ อัลลซีฮุวะมุลกุลยาวาริฮวัลอะฎอซึ่งหัวใจเนี่ย คือเป็นราชา เป็นกษัตริย์ของอวัยวะทั้งหมดเลย และเป็น ราชาของ อวัยวะทั้งหมดเลย เพราะอิลาคอชิอะ คอชิอัตอันยาวาริฮวัลอะฎอเมื่อหัวใจได้นอบน้อมได้ถ่อมตน ได้เกรงกลัวอัลลอฮ์ อวัยวะภายนอกทั้งหมดในนั้นก็นอบน้อมถ่อมตนไปกับอัลลอฮ์ด้วย ตาบิอันละฮู เพื่อทำตามหัวใจเมื่อใจได้สุญูดใจได้นอบน้อมถ่อมตนใจได้สุญูด มันจะเป็นนัยยะที่มีความสำคัญว่าทำให้อวัยวะอื่นๆเนี่ยสุญูดไปด้วย เมื่อใจได้รูกัวได้แสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนมันทำให้อวัยวะอื่นๆเนี่ยตามไปโดยอัตโนมัติ เราก็จะเห็นนะเราจะสุญูดบางครั้ง พอใจเราได้สุญูดเนี่ยน้ำตาเราไหลนะ พอใจเราได้สุญูดเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าอวัยวะอื่นๆเนี่ยมันจะทำกิริยาที่แสดงออกเนี่ยจะแสดงออกในความนอบน้อมถ่อมตนนะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ อวัยวะอื่นๆเนี่ยสุญูดแต่ว่าใจไม่ได้สุญูดเนี่ยเราก็จะเห็นสภาพที่เกิดขึ้นมา ก็จะสุญูดสุญูดแบบไวๆสุญูดแบบ แบบ ขาด การเคลื่อนไหวต่างๆนานาเนี่ยขาดการนอบน้อมถ่อมตนนะ หลักที่มีความสำคัญคือ พยายามดึงหัวใจของเราให้ได้สุญูดด้วยให้ได้ละหมาดด้วย ซุมมะกอลต่อมาท่านฮาฟิซอิบนุรอญับได้กล่าวว่าวะมินตะมามิ กุชูอิลอับดิลิลละห์ส่วนหนึ่งในความ perfect ความสมบูรณ์ ในการที่บ่าวคนหนึ่งนั้น ได้แสดงออกถึงความนอบน้อมขุชัวนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ ว่าตะวาดุอีฮี และการที่ ทำตะวาดุการถ่อมตนของเขาที่มีความสมบูรณ์ ฟีรุกูอีฮีวะสุญูดีในขณะที่รุกูแล้วก็สุญูดเนี่ย นั้น ท่านได้กล่าวว่า คูชัว การเกรงกลัวอัลลอฮ์ ตะวาดุ การนอบน้อมถ่อมตนซึ่งเป็นคำที่มันคล้องกองคล้องจองกันและเป็นปัจจัยทำให้เกิดอิฟติกอรกับอัลลอฮ์เนี่ย สิ่งเนี้ยจะสมบูรณ์แบบจะ perfect ในขณะที่รุกัวแล้วก็สยุดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ อันนะฮูอิลาซัลละลิร็อบบิฮิ คุชัวตะวัดดุจะเกิดขึ้นได้นั้น เมื่อเขาได้แสดงออกถึงซัลละ อิซาซัลละไอซัลละมุศลี คนที่ละหมาดผู้ที่ละหมาดเนี่ยได้แสดงออกถึงความต่ำต้อย ลิร็อบบิฮิกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิรุกัววะสยุดผ่านการรุกัวแล้วก็สยุด ความรู้สึกอะ ความรู้สึก สารตั้งต้น ของคำว่าคุชัวตะวัดดุที่เราได้ยินเนี่ยสารตั้งต้นคือวุลลุนนะ การที่เราได้แสดงออกถึงความต่ำต้อยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยาอัลลอฮ์ พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ข้าพระองค์ทรงต่ำต้อย ข้าพระองค์นั้นขาดพระองค์ไม่ได้ ในชีวิตของข้าพระองค์ นั่นแหละคำว่าซุล วะซอฟะร็อบบะฮู เขาได้ นะ บาวะซอฟะไอวะซอฟะมุศอลลีคนผู้ที่ละหมาดผู้นั้นนั้นได้บอก ได้ บอกลักษณะของพระผู้เป็นของเขาเฮได้ในขณะที่สุญูดแล้วก็รุกัวและเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต่ำต้อย มีสิฟาติลอิซด้วยกับลักษณะต่างๆที่บ่งบอกถึงความ ที่บ่งบอกถึงอิซเกียรติของอัลลอฮ์วัลกิบริยะความสูงส่งของอัลลอฮ์ วัลอุซมะความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ วัลอูลูความสูงส่งของอัลลอฮ์ นั่นแหละไอ้สิ่งนี้ที่มีความสำคัญ ขณะที่เขาได้สุญูดและเขาบอกเขามีความรู้สึกว่าเขาต่ำต้อยอัลลอฮ์ทรงสูงส่งทรงเกียรติทรงยิ่งใหญ่ เพราะกะอันนะฮูยะกูลวันหนึ่งว่าเขากล่าวว่า อัลซุลละ ความต่ำต้อย วัตตะวาดุอะห์ ความนอบน้อมถ่อมตน วัสฟีเป็นลักษณะของฉัน ฉันจะต่ำต้อยฉันไร้ค่า วัลอูลูวะความสูงส่ง วัลอิซามะตะ ความยิ่งใหญ่ วัลกิบริยะ ความ กิบริยะ ความสูงส่งของอัลลอฮ์ วัสฟุกะ เป็นลักษณะของพระองค์ท่าน อ่านั่นทั้งหมดเลยนะ เขาอธิบายมาขยายความนะว่าคำว่าอิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ยความรู้สึกว่าเรานั้นต้องอาศัยอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ในการละหมาดเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความสำคัญและส่งผลกับชีวิตของเรานะ นั้นอิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ยถือว่า กับคำว่าซุลเนี่ยความต่ำต้อยต้องอาศัยอัลลอฮ์นั้น เป็นรากฐานสำคัญนะ เป็นสารตั้งต้นความรู้สึกตั้งต้นของคำว่าคุชัวตะวัดดุเนี่ย ความเกรงกลัวอัลลอฮ์ ความนอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าหากว่าเรานะ ไม่มีสารตั้งต้นที่เป็นอิฟติกอรอิลัลลอฮ์หรือคำว่าอัลซุล การถ่อมตนการต่ำต้อย อัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่เรานั้นต่ำต้อยเราต้องอาศัยอัลลอฮ์ ผ่านการละหมาดของเราและผ่านการอิบาดะห์การทำความดีต่างๆของเรานะตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ยกระดับสิ่งที่ยกระดับคุณภาพอิบาดะห์ของเราขอให้สิ่งนี้อยู่ ในทุกอิบาดะห์และโดยเฉพาะในการละหมาดนะ นั้นยิ่งเรามีความรู้สึกแบบนี้ในทุกครั้งที่ละหมาด ความรู้สึกความผูกพันระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มขึ้น ละหมาดของเรานั้นจะเป็นละหมาดที่มีคุณค่าและการละหมาดของเราจะเป็นตัวแปรสำคัญนะทำให้เราได้รับความดีความสุขทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราละหมาด ขาดจิ๊กซอว์ข้อนี้นะที่อิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ย การละหมาดมันเป็นเพียงแค่การละหมาด ดาดดื่นทั่วๆไปไม่มีความพิเศษคุณค่าที่ควรจะได้มันได้รับน้อยมากเลยในชีวิตประจำวันของเราดังนั้นมายกระดับอัปเกรด การละหมาดของเราโดยใช้ คำว่าอิฟติกอรอิลัลลอฮ์เราต้องอาศัยอัลลอฮ์ ที่บ่งบอกถึงความต่ำต้อยด้อยค่า เราต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนทุกย่างก้าวการละหมาดของเรา หลักที่มีความสำคัญคือไม่ใช่เพียงแค่ว่าร่างละหมาดนะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าลิ้นละหมาดแต่ว่าให้ใจละหมาดเนี่ยอันนี้สำคัญสรุปก็คืออยู่ที่ใจละหมาดพอเราดึง ดึงสติเรามาเนี่ยขณะที่เราละหมาดว่าให้ได้ใจละหมาดสิ่งเนี้ย ความนอบน้อมความถ่อมตนอิฟติกอรอิลัลลอฮ์เนี่ยมันจะมาโดยอัตโนมัตินะ อ่านั้นขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้น วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน